สวัสดีครับทำ หม้อน็อคปลานะครับ รุ่นน้ำลึกนะครับ ตัวนี้เป็นหม้อน็อคปลาเป็นหม้อแปลงที่ เขาพันมาแบบ สำเร็จแล้วนะครับ แต่เราก็จะดัดแปลง แกะโครงนะครับ ออกมาเจาะรูนะครับ2รู ด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ เพื่อจะไว้ใส่ตัวทรานซิสเตอร์นะครับ ต่อไปใช้แผ่นรองกันช็อตนะครับ เป็นแผ่นบางๆขาวๆใสๆแบบนี้นะครับ ถ้าซื้ออะไรก็เขาจะมีแถมให้นะครับ เอามาใส่แล้วก็ ใส่น็อตนะครับ ใช้อะไรเบอร์ A1941 นะครับ เป็นของภาคขยายนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น C5198 นะครับสองตัวนี้ก็จะเป็นภาคขยาย คู่กันนะครับ เป็นของ Power Amp ขยายนะครับ ต่อไปเราก็จะประกอบโครงเหล็กเข้ากับหม้อแปลงเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับเราน็อตโผล่มายาวๆแล้วก็ตัดออกสักหน่อยนะครับ อุปกรณ์ก็จะติดแนบกับหม้อแปลงแบบนี้นะครับ แล้วก็งอขาออกเป็น3ขาแบบนี้นะครับ ต่อไปก็จะใช้ สายไฟสั้นนะครับ ต่อที่ฝั่งเบอร์ C5198 นะครับ นี่ครับขากลางของ 5198 มาเข้าที่ขา3นะครับของ A1941 นะครับ ต่อไปฝั่ง C5198 นะครับ ต่อที่ขา แล้วก็มาเข้าขากลางนะครับนี่ครับขากลาง มาต่อเข้าขาริมของ 5198 นะครับ ต่อไปใช้สาย1นะครับหม้อแปลงก็จะมี4เส้นแบบนี้นะครับ ใช้สาย1มาเข้าที่ขา1นะครับของ A1941 นะครับ นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปสายไฟด้าน ขวานะครับเป็นขาที่4นะครับ เราก็จะใช้ R กระเบื้อง100โอห์ม2ตัวนะครับต่อรวมกันนะครับ แล้วก็จะต่อเข้าที่ ลวดทองแดงนะครับ นะครับแล้วก็พับเข้ามาไว้ตรงข้างล่างแบบนี้นะครับ ต่อไปใช้สายไฟสั้นนะครับ ต่อที่ขากลางนะครับของ A1941 นะครับ มาเข้ากับขา R ไปเข้ากับขา R 100 โอห์ม ตัวเมื่อกี้นะครับ ต่อไปใช้ ขดลวดเส้นเล็กนะครับเป็นเอาไว้เข้าตรงกลางเลยนะครับ ขดลวดเส้นเล็กที่อยู่ด้านซ้ายนะครับ ต่อไปใช้ไดโอดนะครับมาต่อ แถบขาวนะครับเข้าที่ขา ของ C5198 นะครับ แบบนี้นะครับ ใช้แถบขาวต่อเข้าไปก่อน ต่อไปขดลวดสตาร์ทฝั่งขวามือนะครับ ก็จะเอามาเข้าที่ไดโอดตัวเมื่อกี้นะครับ
แล้วเขาน่าจะไม่ให้เอามา
ถ้าดูไม่ทันก็กอใหม่นะครับเพราะ มันเร็วนะครับ ต่อไป ใส่สายขั้วลบนะครับเพราะว่าเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนเมื่อกี้นี้ เอาแค่ใส่สายขั้วลบแล้วก็สายขั้วบวกก็เป็นอันเสร็จนะครับ ก็รบกวนกอกลับนะครับเพื่อดู ต่อไปใช้ C นะตัวใหญ่นะครับสีแดง364นะครับ เป็นภาคเอาต์พุตนะครับไฟ100โวลต์ออกนะครับ
ยกไม่สวย
ทดสอบดูนะครับ ถ้ามันดังก็แสดงว่าใช้ได้นะครับ ถ้ามันไม่ดังก็ให้ไป สลับสายสตาร์ทนะครับ ไฟออก100โวลต์นะครับสำหรับ
มันแรงยังวะ
หลอด 100วัตต์นะครับ ใส่หลอด100วัตต์แล้วก็มิเตอร์วัดดูขึ้น100โวลต์ ต่อไปก็จะหา กระปุกนะครับกระปุกที่สามารถ เอาหม้อแปลงใส่เข้าได้ พอดีนะครับ แล้วก็เจาะรูที่ฝานะครับ เพื่อใช้สายไฟร้อยเข้าไปนะครับ แล้วก็ปิดฝา ตัวนี้จะเป็นปลั๊กตัวเมียนะครับ ต่อสาย เพื่อเอาไว้ต่อกับไม้ช็อตนะครับ เราก็จะใช้ไม้ช็อตนะครับ มาเสียบปลั๊กตรงนี้นะครับ เพื่อไว้ใช้งานนะครับ ปลายสายก็จะมาต่อ เข้าที่ตรงขั้วเอาต์พุตนี่ครับ ไฟ100 โวลต์ก็จะออกตรงนี้นะครับ
ขนาดมาเย็นต่อ
สายไฟขั้วบวกและลบแล้วก็ ร้อยออกมาเหมือนกันนะครับ ออกมาจุดเดียวกัน
ถามว่าใครโทรมาบอกว่าจะมาดูรถ ขายรถเสียดาย เสียดายว่าฉัน
ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะใช้น้ำมันเครื่องนะครับ ใช้น้ำมันเครื่องเติมลงไปนะครับ ให้มันท่วมหม้อแปลงนะครับ มันจะได้ระบายความร้อนให้กับ ทรานซิสเตอร์นะครับ แล้วก็ ทำให้เครื่องมันมีเสียงเงียบเงียบ ยิ่งขึ้นนะครับ